โอ้ยจุ่มนี่แห่ง ตูมกับผมดอกน้อยๆเกิดใหม่ๆครับพี่น้อง โอ้ข้างในก็ยังเหลืออีกตัวนี้
ว้ายจอม มันบ่แม่นส่ำนี้เด้อนี่จอมพู้นน่ะ
โอ้
จอมอย่าถ่าย
นี่โอ้ย
เปิดให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อได้มองเห็นหลายๆจุดครับพี่น้องเป็นแผ่นไปเลยเด้
โอ้
เออนั่นนั่นเห็นบ่
เห็ดตาบหลายครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พามาเก็บเห็ดจ้า หุ่นพ่อน้อยอยู่ไหน
ไม่ เอาลูกเสียม เอามีดสวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลผ่าน
อืม
มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับนี่
เอามีดมาเนี่ย มีดไม่ใส่ตะกร้าละ
ที่ได้ลูกเสียมหนึงเอา
จ้า
เป็นไม่ใช่แค่ตัว
เอานะจอมเอาจอมถ่ายก่อน
เดี๋ยวพ่อละจิ้มทางในพี่เด้อ
จ้า
อืม
ไม่ต้อง
เอาเลยดิครับเอาเลยดิครับ ครั้งแรกเลยครับนี่สามดอกเป่งๆครับ
อืมทำดอกเป็นปิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเข้าไปข้างในครับ ไปเปิดไฟ
นะครับผม
จอมเปิดไฟเลยอืมเดี๋ยวจุ่มหนึ่งเดี๋ยวเอ่ยจิ้ม
โอ้ยเป็นยังเกิดงานเขามาสิลูกคุณ ทำ
อืม
แล้ว
ยังดอกตุ้มๆอยู่ในเนี่ยใส่
แม่น มีแต่งามพุ่นจอมเขาไปหาปูหน่อยเลยเด้อ
ดอกพอดีแกงครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอ่ยสิเก็บนำนี่ของปูหน่อยหลายกว่าเอ่ยอีก
โอ้เกิดคักครับพี่น้องนี่ไม่ธรรมดารอบนี้
อืม
โอ้ยโลกเอารถเป็นเลือดจอมคือเป็นตลกง่าย
มัน
กองไว้นี่กัน
เห็ดตาบสูงเลยนี่คุณน้อย
มันดินมันหลมได้เบื่อไม่เน่าตัวนะครับพี่น้องเบิ่งเอารถครับ
อืมครับ
เกิดคักครับรอบนี้ นี่ไม่ธรรมดา
อืม
เอ้ย
โอ้เห็ดพ่อตุ่มๆพ่อแกงแซ่บตัวนี้พ่อน้อย
แต่เฮ็ดครับพี่น้องเอากองไว้นี่ละไว้เฮ้ยใส่มาเอา โอ้ยขั้นแข็งก็แซ่บอยู่แล้วขั้นคนมักขั้นคนมีมักก็มีค่อยแซ่บก็ได้
อืมครับ
เอาเพิ่นปูตัวสุดยอด นี่อันนี้ อย่าเหยียบเด้อหลานเด้อ พูดนะแย่งให้พี่น้องเบิ่งถึงเห็นบ่สลั่นอยู่ เตือมือ
นี่ครับไปพูดแล้วครับพี่น้อง
เออ วันนี้พาน้องจอมมาเก็บครับพี่น้องโอ้ดอกตูมมันอยู่ลุ่มๆมีทันได้เห็นนี่ ได้ ฮะ ให้อินก็อยู่หันละ เพิ่นก็ขูดขาเฮ็ดมีแล้วเอาอยู่หันละ เฮ็ดอ้อหลายครับพี่น้องทรงนี่
อืม ต้องพาเก็บเนาะพ่อน้อย
โอ้คือลกง่ายใช่ปะลกเอาเลยล่ะ
เออครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะดอกเห็ด เอา พอน้อยก็ละฟ้าวเก็บจักหน่อยสายแล้วครับสองโมงแล้วไม่ทันได้กินข้าวง่ายอยู่นี่
อืม
ไปหาจุดนึงมาบางหันแต่ไม่ได้ถ่ายทำครับพี่น้องเบิ่งครับ
โอ้จุ่มนี่ให้งามตัวนี้พ่อน้อย
เออเกิดใหม่ๆโอ้ลกง่ายครับพี่น้องหยุ่มเลยนี่ ปึ๊บ ย่างบ่รู้ทางนั้น
กำลังตามเก็บเอาพอพอจิ้มไปเลยกับจอมไปเลย
พูดอะโอ้ ยตอนหน้าตั้มมาจังน้อยนี่ขาสากลากอยู่เด้อ
เออพอจิ้มมา
ด้านในก็แห้ง
เออ พอละจิ้มกองไปเลยนี่
เลิกครับพี่น้องอ๋อ นี่ครับผม
ยันได้เย็บสวะเบิ่งกัน
มา
จอมแต่เขาขยับไปเด้อหลัง
นี่ครับผม
มันแล้วได้เย็บพี่ดา
จอมจะไทยวิ่นหัวแล้วล่ะ
นี่โอ้ย
<laughs> เปิดให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อแล้วได้มองเห็นหลายๆจุดครับพี่น้องเป็นแผ่นไปเลยเด้
จอมแห้งๆเลยจอมอุ้ย
เดี๋ยว
โอ้
เออนั่นนั่นเห็นบ่
เห็ดตาบหลายครับพี่น้อง
หือ
ดอกตุ่มๆพอดีแกงแซ่บครับผมมีได้บานเท่าก็ดอกครับผม
โอ้ดึงนี่ขึ้นอันนี้มันยังมันยังหนุ่ม
อืม
ไปละ เอาไปน้ำแน่
เออคนนะเข้ามาไหมลูก
จำซัก
อืม ข้างในกับแม่นเนาะปุน้อย
แม่นปึ๊ด
อืม
เก็บเอาในเด้อลูกพ่อกองไว้เห็นบ่เดี๋ยวสิใส่มาเก็บมองนี่เดี๋ยวพ่อสิถางออกให้
นี่ครับผมมองนี่กับแม่นนะครับพี่น้อง
เพิ่งเด้อปูถางป่าจังไห้นี่เดี๋ยวใส่มาเข้ามาได้
นี่ครับผม
ปูหน่อยวะ
อืม
ขาขาวสากลากปานอยู่หน้าฮ้านหมอลำว่าซั่น
เลี้ยวไปรัวอยู่มันอยู่หน้าห้างเวทีหมอลำพี่น้องเอ้ยเอ็ดสากลากอยู่
อืม อืม
ตอนหางเครื่อง
โอ้
อืม
มาเต้นไหม
นี่ล่ะจอ
อืม
เป็นแต่จะอ่อนคักมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดน้ำเดียวเด้อ อัน
ครับผม
อัน
ทางผู้ปูน้อยก็เก็บอยู่ครับผม
ถ้ามันอ้อส่งจะบานจักหน่อยก็ดึงเลยก็ได้เด้อลูกท่านยังจูมจะงัดเอา คักคักคัก
จอมเบิ่งนะมีแต่ดอกงามๆจอมเข้ามาได้บ่
เห็ดรอบนี้มันธรรมดาพี่น้องเอ้ย จะมันเกิดคักกระดาะ พ่อก็มีเคยเห็นมันเกิดงามขนาดนี้
ปีนี้เกิดคักเนาะครับ
แม่นลูกเอ้ย
ปีว่าหั้นยัง
แต่ละจุดนี่มันธรรมดาปีนี้นะ
เบิ่งครับพี่น้อง
ต้องเป็นล็อตสองครับล็อตสองอย่างคักเลยล็อตแรกก็พอปาน
ตอนแรกยังต้องตามหาโคกหาปลา
อืมลงเคลียร์จนกว่าสิพ้อ
กำลังจะออกพรรษามื้ออื่นมื้อออกพรรษาโอ้เห็ดผลมาออกเสยคัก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 
เฮ็ดละอ้อตอนออกพรรษาบ่น้อย
นี่ละหมายถึง แต่เก่ามันมีขนาดนี้ ขั้นปีเลอฝนดีมันกะ
อืม
ปีบางอย่างเอื้อยได้เก็บเทื่อเดียว เดือนนี้เดือนรอบสอง
เลือดสองเทื่อสามเทื่อผมได้
เดี๋ยวนะคะพอจิ้มมา
เอ้า
โอ้ยจุ่มนี่แห่ง ตูมครับผมดอกน้อยๆเกิดใหม่ๆครับพี่น้อง คันปล่อย
จอมอยากหยิบอยู่บ่เอ้าเอื้อยให้หยิบนำ
คัน คันปล่อยไว้อีกมือนึงคือบานเลยว่ะผู้น้อย
โอ้ยมี
บ่ฮอดมื้อ
มีฮอดมือเพลงนี้กับบานแล้วนี่
อืม
ฮอดมือแรงกันโรยแล้วบาน อับเฉาโรยลาแล้วฮอดมือแรง
แล้วมันก็เลยเป็นเชื้อเกิดไว้คราวหน้า
แม่น ถูกต้องเลย
ครับ
โอ้
ไปโค้งไปด้านในด้านพูดแล้วครับผม
มันเกิดไหม
ผู้น้อยเก็บอยู่ด้านพูดนะครับพี่น้อง โอ้ ปีนี้ใส่ได้หลายแล้วบ่ครับ
ได้หลายแล้วเดี๋ยวใจก็ไปบ้านดงน้อยแล้วมื้ออื่น
โอ้
อืมเอาไปฝากบ้านน้องหน่อยเฮ็ดได้
แม่น
เครือไม้คือหลายแท้เครือไม้
อยู่ได้กินนะครับผม
แม่น
เต็มเลย เครือ
นี่ครับผม
มีอีกบ่ดึงมาดึงได้บ่
โมงขาก็เครือไม้
ดอกหนึ่งครับผมอากี้
เอาขยับมาตั้งสิลูกเอามาทางหน้าขยับเอาตัวไว้ทางหลังเออโอ้โห หมายพ่อนี่เด้อลูกเด้อ
ปูนมนป่ามนดงครับพี่น้อง
ทางไอ้ตั้มไปแย่
เอาเลยนะครับพี่น้องนี่
โอ้
ต่ำเก็บบ่ชำนาญไปดอกครับแต่ว่าก็ พอได้ครับ
พอได้อยู่หน่อยตั้ม
โอ้ บ่ต้องอันนั้นเลยครับ
อันนี้ก็ขึ้นในประมาณ
บ่ต้อง
ยี่สิบสามสิบนาทีนะ
ครับโอ้โหเลย
<laughs>
นี่ครับ โอ้มีแต่ดอกหัวกระสุนครับ ปึ๊บปึ๊บ
ดอกแบบเห็ดเข็มครับพี่น้อง มองนี้ก็แม่นนะครับผม
แม่นอยู่ครับสามดอกนะเอามาเอามันก่อนซะเนาะ โอ้นี่ว่างวันนี้ก่อน เต็มมือแล้ว
ครับจี้เมาจี้เมาครับผม
อีกหลาย
โอ้
น้องเสียมหน่อย
เรื่อง
ดอกนี้รู้สึกว่าสีเทาแล้วครับผม กับดอกทางพุ่นก่อนครับผม
เพีย
เศร้า
อยู่พี่ก็มีได้เพียพี่น้อง
เศร้าคุยกันจะปล่อย
มันเป็น
ไปเลย
ของเบาเลยครับนี่
ไม่เจออะไรเลย
ปึ๊บ
มันไปเจอ
โอ้ ติดหากหญ้า
ปีปีกายก่อนไอ้ตั้มบ่ได้มาเก็บเนาะหม่องนี้
เก็บเอามองนี้บ่ได้มาเก็บครับปีก่อน ก็ยังมันบอกนะปีก่อน
หลายอยู่พอจอมทั้งนั้น
โอ้
หลายอยู่ครับ
เออนะแย่งเลยตามเก็บ
สามดอกครับ
อีกสามดอกครับพี่น้อง
โชว์ผลงานเลย
อืม อ่ะหมดแล้วครับผมหม่องนี้
เพียโอ้
เมื่อเราบริ
อ่ะ
อู้
ไปถาเบิ่งหม่องหน้าครับพี่น้อง
มองนะครับมองนะ
นี่ครับผม
โอ้แต่เฮ็ดถึงเมื่อพี่น้องนะมื้อนี้ เด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอลในประเทศต่างประเทศก็ดีมาเก็บเห็ดนำพ่อน้อยเด้อมื้อนี้
อืม
ลูกสาวนำน้องจอมตากล้องนำลูกเขยครับ
ครับผมแม่ปางมิได้มานำครับผมวันนี้
มาบ่ได้ดอกหญ้าปาง
พูดขาเฮ็ดอย่างเดียว
หญ้าปางแผนกขูด
เนี่ยฟังนะ เมื่อเช้านี่ก็เอาไว้ไว้กระยังนึงขูดทันได้แล้วบ่
อืม
เฮ็ดอ้อดีครับสาวนี่เอา
พ่อเอาแหน่ซะคือบ่ถึ
ลกอะไรลูก
ลกบ่ขึ้นพ่อ <laughs> จิ้มจิ้ม
มันห้องบ่ เป็นตรงๆปึ๊บมาจับต่ำๆอ่า
นี่ครับผม
ทางนี้เด้อลูกบันข้างหลังเต็มอยู่
จอมกลับมา
นี่ครับผมปีหาปีหาครับ
เออไม่เปิดได้ให้สายเก็บนะ เดี๋ยวลูกสาวเก็บเต็มที่เหมือนกัน อันนี้ลูกแม่นเด้อ
ปีนี้เก็บเห็ดแซ่บคักว่ะ
เก็บเห็ดอันใต้ผักสมปอยนะ
กินกระเสียบเก็บกระเสียบเลย
กินก็แซ่บเก็บก็แซ่บ
ย่างให้หลายได้เนี่ยมันกำลังแข็งใหม่ๆ
ดกเอาซะ เดี๋ยวล่ะ
ก้าวขาดูด้านหลังเด้อก้าวเหยียบเด้อ
ครับ
ต้องเหยียบห้อยที่ไม่ไว้ใส่เด้อ
อืม
เอามานั่งจังมาเนี่ยทางนี้พี่น้องเลยเด้อ
จุ่มนี่กำลังบานเลยตัวนี้ใช่เอ้ยกำลังตูมครับพอพิษนะ
ไอ้จอ
กำลังอาจิ
อากี้
ครับเต้
น่ารัก ทางพี่ โอ้ยมันกำลังสิขึ้นอีกเด้อเนี่ย
เมื่อเราตั้มมาหาพ่อเขา
นั่นน่ะ
โอ้เห็นกับมือนึงใครแง่ไอ้ตั้มถือมา
โอ้ขาดจ้ะ
เดี๋ยวมัน
โอ้แล้วครับผม
ใส่ตำได้
ใช่ครับผมเบิ่งกันตำครับผม
นี่ครับ
โอ้
นี่เด้อลูกเก็บมองนี่เด้อ
นี่ครับพี่น้อง อืม
อ้าวเปิดไปให้ลูกสาวเก็บกันนะมันจะเห็นหอยครับ
เบิ่งครับผม หนปลามาเก็บครับพี่น้อง
มันป่าหมุนดงครับ
โอ้โหมีแต่ดอกงามๆนั่นเลย ที่เขาซื้อนี่ลูก
ว้ายนี่ไง
เออนั่นแหละได้เครื่องนี้
ครับ
ทำเลย
อืมงามครับงามครับ
ว่าลูกเขยลูกสาวจะเก็บคักๆกันนะพ่อว่าเห็นหลายๆบ่อเนี่ย
เงียนเลยปีนี้
ห่วยได้ตัวว่าลูกเดี๋ยวพ่อเราไปค้นหาว่ะซอกแซกไปมามาเจอ โอ้โหเรายังเกิดงามกระดอกนี้เด้อ
อืม
เกิดไปเฮละลูก
กินก็อิ่มเก็บก็อิ่ม
ปูนครับผม ฝ่ายแผนกหาครับผมเบิ่งภาพรวมครับพี่น้อง
บ่
<laughs> หัวเสีย อืมกะไข่อยู่ยังเป็นดอกตุ่มๆแม่นบ่พ่อน้อย
เออมีท่านในบานจักดอกเลยได้ดอกนี้
อืม
ปูบางครั้งนี่ก็เด้อออกบ่
นี่ครับผม
คาดว่าเมื่อแรงอะไรล่ามมาแถวนี้
ไปอ่ะ
ดอกตูมจะอร่อย
มีอยู่หกจังไหมครับพี่น้อง
หาที่เอาหยาจังหน่อยครับผม
อึ๊บ นี่ นี่แต่เห็ด พูดอะตรงไหนมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้
อืมดึงดึงเอาเลยได้แม่นบ่พ่อน้อย
ปึ๊บ คู่อูได้คันคันจะส่งยาบานจังหน่อยดึงเลย
อืมคือว่าคันตูมนี้คือดึงเอาหยาจังหน่อย
เออแม่นความ โอ้เสียงนกดังปดหลด โอ้ได้บีบลำมันจะเป๋จังหน่อยคนก็ได้เอาทางนี้ก่อนเด้อ โอ้หมดกัด
อืม
โอ้หมดสมกัดผม มันเฮาโหกัดกัดส่งผม
อืม นะครับพี่น้อง
เออ มีฉันได้เมดได้จอมพี่นะ เห็นบ่
โอ้สองดอกน้อยๆนะวะ
เฮ้ยมีน้อยนะครับ รุ่นนี้ก็ ตอนมันเกิดใหม่ๆที่แรกได้สำนี่มันดีเจอเธอได้ครับพี่น้อง ดีใจหลาย
อืมถือว่าเป็นการเริ่มเปิดฤดูหาเห็ดละ
ขนาดนี้ก็ได้ แมน ครั้งต่อมาต่อมาก็เป็นธรรมดา
นี่เด้ นี่เด้พ่อน้อย
เนี่ย ไปเริ่มหมดไปเลยหลานหลายนะ
มดไตเหลียว
หมดใจเร็ว
เต็มเดา
จำของไว้นำบ่ โอ้สั่งลังสั่งลังเถอะเนาะ แต่ต้น
ขี่เมาครับพี่น้อง ฤดูเก็บเห็ด ฤดูหาปลาก็หาครับผม
อืมนี่ดูเก็บเห็ดกับเก็บเห็ดเนาะมื่อนี้พี่น้องเอ้ยเสียมา
<laughs>
<laughs>
ไปดาวไหม
แม่นต้องเฮ็ดมันแน่นเก่าๆก็ได้แล้ว
มีดคือออกคัดไปหันเลย
ฮึบน่า
อ่า
บอกตัดเท่ๆมันบ่อือฮะ
เรื่องกันนะตามเคยยังลงเหลืออยู่แถวนี้
พี่น้องวะ
ขอเบิ่งซองหางอยู่นะ
โอ้ย
โอ้
มีอยู่พุ่นเดี๋ยวจำเอาเอาเห็ดเก็บไว้ก่อน
โอ้ครับผม
อาจจะเป็นมาแรงว่าท่านเปิดครับ
ลบอยู่ใน ตอหันละครับพี่น้อง
ครับ
มามาจำเลยเด้อพ่อ อาจจะมีดอกน้อยๆอยู่นะเอามา
เปิดประมาณกลาง มีดอกเดียวตัวเจ้า ดอกเป่งๆดอกนี้บ่เอาก็เอา สองดอก โอ้
โอ้ตาย
นี่ครับผม อันนี้ก็เริ่มเฒ่าแล้วครับพี่น้อง
เออเออไปเก็บเอาแต่ดอกงาม
มันบานแล้วเด้ผู้น้อย
คันมันยังแข็งก็เอาเลยได้อลูกเด้อ
จ้ะ
บายเบิ่งแข็งๆเอารถใส่ได้เบิด
ถ้ามันอ่อนๆเป๊ะๆเละๆนะคือเอาไม่ได้แล้วมาผู้น้อย
มัดไปแกงอ่ะหอม เออคันเฟยเอเล่เป็นนอนทั้งเสื้อโอ้ยอันนี้มันเฮ็ดเบอร์แกมตัวนี้
โอ้ย
นี่นี่มีดอกเดียวนี่จังมาแย่งพี่น้องเบิ่ง
งอๆๆๆ
เออเนี่ย
อันนี้เหรอผู้น้อย
สายพันธุ์นี้กินไม่ได้เด้ครับพี่น้องนี่ เป็นเฮ็ดเบอร์นี่ยังกินได้นี่ยับมาต่ำๆ
อืม
ถอยหลังไปจังไหมกองนี่นั่นแหละ ปักงามเลยเด้นี่เดี๋ยวจิ้มพี่น้องเบิ่งกันนะ
อันนี้กินได้
โอ้ยมันลกออกก็ได้อยู่เด้เนาะ
นกได้เยอะมากผู้น้อย มันบานละ
เออมันดินพุย นี่กระจกก็เด็กลกเลยนี่ได้สุดหาสุดโคนเนาะ
อืมระวังให้ดีเบอร์
เกิดสุปีเด้ครับตอนนี้ก็ได้ ได้การได้การเฮาท้า
มองในป่าหันกับแม่นหนอมผู้น้อย
เออแม่นนั่นเห็นขาขาวๆคือหน้าห้างหมอลำแม่น น่าน้อยมันสาวหางเคิงสับหลับนะ
อืม
ถึงบรรลุทางนะโอ้นะครับพี่น้องโอ้โหอะไรอย่างงามก็ดอเห็นไหม
อืม มีสายเก็บแล้วครับผม
อิหยังไงตามคือห้องแฮงแต่
น่าเพราะว่า
อืมเออบ่หมดเด้อ
มันจะเบิ่งคักก็ได้เด้
บ่แม่นว่าเอาบ่หมดเด้พี่น้องบื้อ
เกิดใหม่
มีท่านเห็น
มันเกิดใหม่ครับนี่
โอ้โหอะไรอย่างงามแต่
เกิดเร็วแล้ว
ยังวะเกิดเร็วคักเด้อบื้อ เนียนครับเนียน
นะออกมาทางนี้กันนะ
อึ๊บ อื้อหอยซ่อน
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
เหมือนต้องการหายใจตอนดึงออกมานะครับย่านมันมันมันขาด
ครับ
เก็บบ่ชำนาญหรอกครับผมแต่ว่าก็
อืม
เดี๋ยวอยู่แวงเหิงกับชำนาญเองว่ะต้อง
ทำได้
แม่นครับ
ปล่อยไว้มันเกิดนำ ปีหน้าสิได้มาเก็บอีก
งัดงัด นี
อืม่
จุ่มนี่ มีดอกเป่งๆครับ
ทางนี้มีท่านได้เกิดลูก
มันจะมาใส่กะยัง
ครับ
นะแต่แถวนี้ก็น่าจะเป็น โอ้ข้างในก็ยังเหลืออีกตัวนึง
ว้ายจอม
คือนั่งหัว
มันบ่แม่นส่ำนี้เด้อนี่จอมพู้นน่ะ
โอ้
บนต้นนี้
ไปด้านในอีกตัวหนึ่งใช่
เออ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเด้อ
ดึงมาเลยนะ
อืม
เมื่อเราบรรลุเมื่อเราภาพเมื่อได้บัด
เนี่ยปุ่นน้อยเข้าไปด้านในก็มีเลย
หึห่วยยังงี้อีกบ่เด่นโอ้โห พี่ดักโอ้จุ่มนี่ก็ได้เกือบไม่มีเห็น
เก็บเห็ด
พี่ดิ อ่าเปิดไปให้ลูกสาวลูกเคยเก็บกัน
อึบ
พี่ได้ตามมาเก็บพี่ได้ลูกยังหลายอยู่
นี่ครับผม บรรยากาศการหาครับพี่น้อง
อืม
จุ่มเพอจุ่มมันครับผม
อืม
ได้ครับได้เลยเฮ้ย
เอ้า
โอ้
พ่ออย่าฟ้าวใจเย็น
นี่ครับผม
ชายก็ใจเย็นเด้อ
ขาซ้ำ
ปึ๊บปึ๊บ
ยังไหวอยู่
ขันเอาเรื่องลงขักยานจอมปลวกมันแตก
ยอมตามเอื้อย
แต่ว่าไอ้ก็เอาลงขัก
ครับ เดี๋ยวไปถามเบิ้งทางผุนก่อนเด้อครับผม
ไปไปเบิ่งทางบนจอ
โอ้อันผู้ผู้น้อยเข้าไปหาหอดผู้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลองย้างตามมันไปจังน้อยครับผม โว้วนี่เดียครับพี่น้อง โอ้โห พอดีย่างไก่เห็นจุ่มเห็ดครับผม
ใหญ่ตื่น
<laughs> นี่นี่ โอ้เห็นเองครับเห็นเอง อันนี้กำลังเถ่าครับพี่น้อง
โอ้ยกำลังงามกำลังงาม
อืม
<laughs> ปานลูกตกเฮียน
นี่ครับผม <laughs>
ป้าโถ
มันยังเกิดในป่าอย่าง
ว้าดอกบานนี่ครับเอามาโชว์ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปก่อนจะเข้าเลยครับ
โอ้
มีทั้งหน้าเลยล่ะ
ว่าสีย่างตามไปผู้น้อยครับผมบังเอิญเห็นครับผม
เอ้ามีหอดน้ำยางพาราเหรอ
โอ้
โอ้ยต่ำสั้นต้นยางมึงยา
<laughs>
ต่ำเอ้
ยศถึงหัวไอ้ไส้
ย หาเรื่องให้ใช่แล้ว
นะครับ ครับผม
แค่เปิดพุงยาขึ้นก็เจอ ทัดท็อก หมดถึง
จอมเป็นห้องปานลูกตกเฮือน
นี่ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นจุ่มท้ายแล้วครับพี่น้อง อืม
โอ้ยคูบเห็ดครับ
ขอไปครับ
อยากมาซอยก็มาซอยอิหยังบุ
นี่ครับ
โอ้ยตำ เฮ็ดยางหัวลอย
นี่มันเป็นจุ่มสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง จุ่มรองสุดท้ายครับผม
<laughs> มันไม่มีคำว่าสุดท้ายหรอก
สุดท้ายคือไอเจ็บ
อืมนี่ครับผมเมืดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งจุ่มปูหน่อยเห็นอีกครับ นี่ครับผม หาอยู่แถว
ว้าเจอท่าบุ
โอ้โอ้
โทษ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 
นี่นี่นี่ครับโอ
อ้าลูกตกเฮียนลูกตกเฮียน
้
อ๋ออยู่ขางทางนี่พี่น้องพี่น้องนี่อยู่ขางทางนี่นี่ครับ
โอ้ตัวดอกงามดีเด้ตั้ม
เอาได้เลยครับบ่บอกหลายยายห่างครับ
เอาเราคือเป่าก่อนใช่กันนะ
เดี๋ยว โอ้ย
ฉันจะเข้าใส่
นี่เด้
อ่ะ อ่ะทีละคนทีละคน
นี่ครับผม
เอาขยับ
จำอย่าไปทางผุดบัดนี้
เนาะ
นี่
ใช่จ้ะ อืมดอกนี้งามป่ะจ้ะ ใหญ่มาก
งามคือคนเก็บ
พูนครับผม
ใหญ่มาก
เนาะ
มาเห็นในหิมทางนี่บ่ลูก
งามเหมือนพ่อเอ้ย
เอาเอาจิ้มลูกโอ้ยมาเกิดมาเกิดข้างทางพ่อหรือพ้นเข้าไปในป่า
โอ้น้ำมันจับ
นี่ดิดอกนึงงามนึงนี่ก็ได้
นางเอ้ยทางเข้าเธอแหลกตัวนี้พูด
ครับเห็ด
ย่างขวมไปขวมมาอยู่ห้องก็ได้
เอาอีหลีตัวนี้ครับทางเขาเทอแรกตัวนี้ครับ
แม่นลูก ตอนเขาลอดน้ำเข้าไปนะ
มันเพิ่งเกิดมั้งครับแสดงว่าตอนห้อง
พูดแล้วครับผมไม่ตามกัน เมื่อเราปูน้อยดันเนาะ
หมดละเดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเด้อ ถ้ามันพออีกจักหมู่
นี่ครับผม
ไปหมู่หากินง่าย
อันพวกก็โง่ผู้แค้นแล้วครับพี่น้อง
สวย
โอ้มันนี้คือเอาขึ้นยากแท้ไป
หึ
ดึงขึ้นเลย
ดึงรถ รถกับรถ ทิ่มไว้
อ่ะ
หมดไปนะมั้งนี่ นั่นเด
นี่
้ อุ้ย น้ำมาจับนะจ๊ะ
อืม
ที่น้ำพร้อมลวดน้ำเล่นอยู่รอมือจ้ะ อืม อืมนั่นเดี๋ยวดอกมัน
มา ผมไปตามเคลียร์หากันนะสิเมดแล้วครับพี่น้อง
อัปเดตก็ยังให้เอื้อยนั่น ก็ยังมัน
นี่ครับเก็บเห็ดตาบได้ครึ่งกระหยังครับพี่น้อง <laughs>
ใกล้เต็มเลย
ใกล้นะครับ แต่ผู้หน่อยก็ไปหาเบิ่งอีกหัวครับผม
อันนี้เฮ็ดตาบ่ได้ใส่
ใส่ต่ำ
แม่นดอกนึง
จักดอก
โอ้ยสวยแท้
อืม
โอ้ขาต่ำอุตส่าห์เฮ็ด
โอ้
เอาดอกง่ายๆก่อนละ
อ่ะไป
โอ้
นี่ครับผมอันนี้อาจจะเป็นดอกสุดท้ายครับผม
บ่ได้จอมอยู่ดิ
งานไว้ต่ำ
งาน มีดอกหนึงอยู่ พี่พี่พี่
อ่ะนั่นหมดจ้ะ
เห็นมันพอจังสิมาเลาะไม่ดอก
ถ่ายเอา
ได้หลายเติบบ่ลูก
ให้แล้ว
หลายแล้วครับผม
โอ้ เลยเครื่องกระยังมาตัวนี้ไปกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ มาหอดบ้านแล้วเด้ครับพี่น้องบ้านนี้ อันอันนี้มื้อเช้านี่ครับแต่ไม่ได้ถ่ายทำเพราะเบิ่งครับพอน้อยออกไปก็แค่ตีสี่พุ่นละครับ
อย่าว่าตีห้า
บอกโอ้ตีห้าบ่ไม่ได้เบิ่งนาฬิกากะกะซื่อๆดอกกะว่า
เราตื่นก็ตีสี่
อันรถก็ยังไม่อัน
พูดขาไม่ได้แล้วจ้ะครับพี่น้องอันนี้รถ
จองไว้ให้แม่ตู่เด้อรถ
รถที่สองครับนี่ เอออันนี้ลูกสาวว่าเราไปฝากพ่อรุ่นแม่ตูนี่ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเฮาละครับทุกคนละ
จานวันดองน้อย
อืม
อันนี้สิเอาไปให้อ้ายเพื่อนลำปาวนี่
พอเสียงแม่ม้วน ปุยปุย
อู้
โอ้ยงามบ่ครับพี่น้องห่วยไม่แม่นธรรมดาเด้
ได้หลายอยู่ตัวนี้ปูหน่อย
เต็มเลยตัวนี้ครับ
โอ้ยดำเลยโอ้เปลือจอมเขียวๆนะเบอร์มโหดบ่
งามคัก
ใบอันบักหว่า
เออ เบอร์มโหดค่าแล้วลูกเอ้ย นี่ละเบอร์มโหดค่า
พอคักเด้อมื้อนี้
อืม
ฮู้คักๆพี่น้องพุ่นนะ
ไปทางสวนยางนี่
กองโจกู
ไปเก็บเห็ดซุเฮียน
อืมเดี๋ยวนี้
ขูดขาจนหอดเท่งพลบาทนี่ขูดขาเฮ็ด
ได้กันทุกเฮียนได้กันทุกผู้ทุกคนครับปีนี้
แม่น
นี่ครับผม
กำลังจะบานโคโยครับพอดีงามครับ ฮะคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้เด้อครับผมพ่อ้น้อยซอยเดิม
มาเด อท่านมากินแกงเห็ดท่าน
ถึงน้องจอมตากล้องครับถึงแม่ฟางถึงลูกเขยลูกสาวครับ แต่ว่าน้องเมฆเพิ่นไปธุระสารคามอยู่ลูกสาย <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ทางไฟบ่ลูก